คือเรามีไอเดียสร้างเกมอีกแล้วอะซึ่งเป็นตอนที่เรากำลังวาดรูปในห้องสอบใช่ไหม แล้วก็คิดไอเดียขึ้นมา ว่าจะทำเกม dokidoki แต่ว่าเราจะไม่ทำใน Pocket Code แต่เราจะทำในเว็บเด็กดีกัน ซึ่งมันไม่ใช่แอป แต่มันเป็นเว็บที่เราสามารถสร้างเกมหรือว่าเล่นเกมของคนอื่นได้ อย่างเช่นช่องนี้และช่องนี้ ซึ่งเป็นคนดังทางนั้นเลย แต่คิดเหรอว่าฉันไม่เคยทำนะ เคยทำมาแล้วตั้งสี่เกมอ่ะ ส่วนเกมหนึ่งไม่เกี่ยวนะ ไว้ทำได้เล่นเฉยเกมหนึ่ง แต่ว่าสาม สามเกมคือจริงจังมากๆเลย แถมเป็นชิ้นเป็นอันด้วย แต่อาจจะมีคนสงสัยว่าพี่พี่พี่มันทำในคอมนะ มันไม่ได้ทำในโทรศัพท์สักหน่อยพี่ บ้านพี่มีคอมเหรอพี่ no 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 บ้านเราไม่มีคอมนะคะ คือเราใช้โทรศัพท์ล้วนในการทำงานนั่นเอง จากนั้นเราก็มาคิดว่าเราสร้างเกมแบบไหนดีให้ดูเกรียนและก็จังไร จากนั้นผมก็ได้ไปเจอคลิปหนึ่งก็คือคลิปกาวตลอดกาล เอาแล้วเมาหายไปไหน คืออะไรวะเนี่ย แต่ว่าผมชอบเพลงนะ มันฟังดูเกรียนดี จากนั้นผมก็เลยเอาตัวละครพวกนี้แหละมาใช้ แต่ว่าผมจะเปลี่ยนแต่ character ตัวละครนิดนึง แต่ว่าเอาแซนมานะ ส่วนตื่นช่างแม่ง เราจะเอาตัวละครอื่นๆที่มาจากเกมหรือว่าอนิเมะมารวมร่างกันหรือว่า collab กันเนี่ยแหละ อะไรเงี้ย อย่างเช่นแซนเป็นโมริก้า ฮิบาริเป็นไซโยริ bendy เป็นนัสกิ ไอตัวเนดอก็เป็นยูริอะ ซึ่งการที่เราจะทำเกมนี้เราต้องวาดรูปมาก่อน ซึ่งเรามีแอปวาดรูปอยู่แล้ว แล้วก็เตรียมไว้แล้วด้วย <laughs> แล้วก็ทำไว้แล้วด้วยแต่เสือก save หายก็ต้องทำใหม่หมดเลย แต่ในการสร้างเกมนั้นก็ต้องเตรียมของไว้ด้วยเช่นภาพวาดรูปที่เราเตรียมไว้แล้วก็ภาพหลัง ไอนั้นเมื่อเราพร้อมแล้วเราก็มาดูวิธีใช้ดีกว่าว่ามันใช้ยังไงวะ ซึ่งเราต้องเข้าไปในเว็บก่อน ซึ่งเขียนว่าแอปเด็กดีนั่นแหละ หรือว่ากดใต้ล่างคลิปจะเข้าไปได้เลย เมื่อเมื่อเข้ามาแล้วก็ปรับให้คลิปเป็นแนวนอนนะคะ จะได้แบบว่าเห็นปุ่มนี้นะคะ เพราะว่ามันจะหายากมากๆเลย ถ้าไม่เป็นแนว กดไปที่สร้างเรื่องใหม่นะคะ แล้วก็เราจะเห็นแบบนี้นะคะ ให้เราแบบว่าตั้งชื่อเรื่องแล้วเรื่องย่อ แล้วก็ทำปกอะไรอย่างนี้ แค่นั้นแหละ แล้วก็กดคำว่าแก้ไข <laughs> คือทำไว้แล้วก็กดอันสีแดงได้เลยแค่นั้น เมื่อเราจะแต่งเรื่องนะคะ ก็เริ่มจากรูปเลยวิธีใส่รูปนะ คือกดปุ่มนี้นะคะ เราก็เข้ารูปไปเอารูปได้เลย แต่ก่อนที่เราจะได้รูปนะคะ เราก็ต้องอดกดคำว่าอัพเครื่องก่อนนะ ถึงจะได้รูปมาแบบนี้นะคะ เมื่อเมื่อเราได้ฉากหลังแล้วก็กดคำว่าเพิ่มเนื้อเรื่อง เราสามารถเพิ่มเนื้อเรื่องได้ แต่ว่าพี่จะเอาเป็นแบบว่าบทความก่อน ในการเริ่มต้นเนื้อเรื่องนะคะ คือเขียนคำเตือนไว้นั่นเอง เมื่อเราเขียนคำบรรยายเสร็จแล้วให้เรานั้นกดที่บันทึกข้อมูลได้เลย ต่อไปก็เป็นคำสารภาพนะคะ ซึ่งมันจะเป็นแบบว่าเออเชิงให้แบบว่าเราอะคุยกับตัวละครได้
คำสนทนาไอ้เชี่ย
หรือว่าตัวละครคุยกับเราเองประมาณนี้ เราสามารถเขียนชื่อของเราไปได้ แต่พี่จะใช้ <laughs> คงไม่คิดอะไรมากใช่ไหม และตรงข้างล่างตรงนี้ก็เป็นแบบว่า เขียนว่าตัวละครจะพูดว่าอะไรแค่นั้นแหละ ไม่มีอะไรมาก ไม่มี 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 ต่อไปก็เป็นการเปลี่ยนฉากนะคะ ก็คือให้เรานั้นกดที่ตรงนั้น แล้วก็กดตรงนี้ ไอ้อย่างเงี้ย ทำเหี้ยอะไรอยู่เนี่ย โอเค เออ หยุดไอ้สัตว์ เอ้ย โอเค กูมีปัญหากับตัวเอง แล้วก็ตรงกดตรงนั้น ดังนั้นเองก็กดว่ายังไม่มีเลิกฉากนะ ให้เรากดฉากอันที่เราจะไปฉากต่อไปอะไรอย่างงี้ แค่นั้นแหละ แล้วก็กดบันทึกไว้ เอาเชี่ย มึงทำอะไรอยู่ในตัวกูในอดีต What the fuck แล้วก็เปลี่ยนฉากอันที่สองก็คือการเปลี่ยนฉากแบบเอาตัวเลือกนั่นเอง ซึ่งกดไปที่บอกว่าตัวเลือกนะคะ ให้เราเขียนตัวเลือกอะไรก็ได้ ที่มันให้คนแบบรู้ว่าเราจะให้เขาอะเลือกอะไรอะไรอย่างนี้แหละ อย่างนั้นอะ แล้วตัวกูในอดีตโคตรเขียนช้าเลย แล้วตัวเลือกนั้นเราก็สามารถกดเปลี่ยนฉากได้เหมือนกับแบบว่าเกมจีบสาวอะไรอย่างนี้แหละทุกคนเข้าใจหน่อยไหมจ๊ะ ซึ่งการสร้างเกมเราก็มีแค่นี้นะคะ ถ้าใครที่ชอบนะคะ ก็สามารถเข้าไปเล่นได้เลยค่ะ แต่ตอนนี้ยังทำไม่เสร็จหรือว่าตัวกูในอนาคตไม่ได้ทำเสร็จวะเพราะว่ากูเป็นสิ่งที่อยู่ในอดีตนั่นเองนะ <laughs> แล้วก็ถ้าใครอยากจะเล่นอย่าทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปหรือว่าดูที่ช่องชุมชนของเราก็ได้ คือพี่จะส่งเกมเนี้ยให้เพื่อนพี่ไปอืมแคสเล่นดูนะคะ เพราะว่าเป็นเกมแนว dokidoki และเจอคัพแต่ว่าเป็นแบบเกมเกรียนอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็แบบคิดตัวละครเองด้วยนะ ไม่ได้คิดเองเลยมีตัวแบบแล้วก็ผสมกันเฉยๆไม่มีอะไรมากเลยแค่ว่านั่งวาดรูปโง่ๆอะไรอย่าง